อาจารย์ทวีครับ ผมอยากเรียนรู้เรื่องเพชรมากนะครับ แต่เรียนแล้วไม่รู้จะไปขายให้ใคร คำถามนะครับที่ยอดฮอตยอดฮิต ที่เจอบ่อยมากนะครับ เพราะว่า ผมเองนะครับ สอนเรื่องของการเรียนรู้เรื่องเพชร แท้นะครับ วิธีการดูนะฮะวิธีการดูแล้วก็วิธีการประเมินราคาด้วยนะครับ คนก็ หลายท่านนะที่ inbox เข้ามาถามนะครับ บอกว่า พี่ทวีอาจารย์ทวี เรียนแล้วจะไปขายให้ใครอ่ะ จะไปขายให้ใคร ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เนี่ย ผมสอนนะครับ ให้เราแยกดูเพชรแท้เพชรเทียมนะครับ แล้ว มันก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนที่รักงานจิวเวลรี่อยากมีความรู้เรื่องเพชร เอาไปว่าอยากจะซื้อใส่เองอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่า ไม่อยากเอาไปขายเพราะว่าตัวเองมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วนะฮะแต่บางคนก็มองว่าถ้าเราเรียนรู้เรื่องเพชร เราไปเรียนเราต้องไปขายด้วย เราจะไปขายให้ใคร ผมแก้ข้อสงสัยนะครับ ว่าวันนี้คุณอย่างน้อยความรู้นะฮะที่ท่านได้นะครับใช่ใส่บาตรแบกหาม คุณจะอยู่ในอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ถ้าคุณมีความรู้เรื่องเพชร เพชรเป็นอัญมณีมีค่า วันหนึ่งคุณเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมา คุณไปพูด หรือไปแบ่งปันในเรื่องราวแบบนี้ อาจจะเจอคนที่บอกว่าเอ้าทำไมไม่ เรียนรู้เรื่องเพชรซะล่ะหรือเธอมีรู้เรื่องเพชรแนะนำฉันหน่อยสิ อะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งก็ได้นะหรือท่านเองนะฮะงานเดิมดีอยู่แล้วไปต่อยอดครับ หรือเรียนรู้ใช่ว่าใส่บาตรแบบนั้นก็ดีครับ